ไปดูเรื่องของสายสื่อสารค่ะ คือบางทีเราเดินไปตามฟุตบาทเนี่ยตามเสาไฟ
ครับ ใช่
บางที่เราจะเห็นสายไฟสายสื่อสารคือพันกันแน่นหนา
ใช่
แล้วมันก็แบบดูไม่ปลอดภัยอ่ะ
ใช่บางทีเราเดินอาจจะชนอยู่แล้วก็มี
จริงนะดูไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่สวยงามซะเลยสำหรับในบางพื้นที่นะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนที่เทศบาลเมืองแสนสุขด้วยค่ะ ตอนนี้ร่วมกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแสนนะคะ มีการจัดประชุมโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคม และปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเพื่อให้เกิดภูมิทัศน์ที่สวยงามและปลอดภัยค่ะ โดยคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขค่ะได้เป็นประธานในการประชุมโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมและปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าร่วมกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแสนและบริษัทสายสื่อสารต่างๆเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขร่วมกันนะคะของบริเวณถนนสายลงหาดบางแสนค่ะ
ครับ
ระยะทาง 1.3 กิโลเมตรก็ตั้งแต่แยกไฟแดงกาแล็กซี่นะคะจนไปถึงวงเวียนบางแสนค่ะ
ครับ
โดยในการจัดการเนี่ยก็จะมีการเริ่มเป็นเฟสที่ 1 ก่อนนะคะก็คือช่วงซอยซีไซด์จนถึงวงเวียนบางแสน ในการทำงานเนี่ยก็ต้องมีการทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะคะก่อนที่จะมีการดำเนินการรื้อสายเก่าออกค่ะ
ครับ
โดยสำหรับโครงการนี้ก็ได้มีการดำเนินการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การพาดสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร โดยจะมีการนำร่องในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแสนค่ะ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะคะระยะทาง 1.3 กิโลเมตรก็คาดว่าหลังจากที่มีการดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดภูมิทัศน์ที่มันสวยงามขึ้นจะไม่พบสายที่มันพาดพันพรุงพรังไม่เจอสายห้อยลงมานะคะสวยงามและปลอดภัยขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการดำเนินการว่าจะมีการเริ่มโครงการนะคะในวันที่ 2 ธันวาคมที่ห้องประชุมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแสนค่ะ